สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ Subtitle และ Transition ครับ โอเค ก่อนอื่นเราไปดูคลิปกันก่อนเลย
เยอะด้วย
Mid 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 B mid B mid B
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดไอ้สัสกระสุนหมด
sorry
อย่างชอบเลย ชนะนะ
เออกูขอโทษ
เออจริงว่ะ
กูช่วยมึงไงมิก
ขอบคุณ
แฟด
คือแบบพอแฟลชระเบิดปุ๊บ
ขอบคุณ โคตรรัชอะ
เออบอกเลย
โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การใส่ Subtitle และ Transition ครับ Subtitle ก็คำอธิบายคลิปอย่างที่ได้เห็นกันไป ข้างล่างเนี่ยครับ
Mid B mid B mid B
ผมจะสอนแบบที่ผมใช้บ่อยแล้วกันนะ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือ Transition แบบนี้ หนึ่งเรื่องหานี่แบบนี้ ดูดีๆครับ ตอนมันสลับฉาก ประมาณนี้ ครับย่อจอก่อนใหญ่เกิน โอเค ตอนนี้ผมได้เตรียม footage มาแล้ว
เหลือคนเดียวอ่ะสู้ๆ
โอเค นี่คือ footage ที่ผมจะมาใส่ Subtitle ให้ทุกคนดูนะครับ ตอนแรกเราก็ฟังก่อนว่า ในคลิปพูดว่าอะไรบ้าง โอเค
ต้องไปฟัง
เหลือคนเดียวอ่ะ
เหลือคนเดียวว่ะ เราก็ซูมว่าเขาพูดตรงไหน
เหลือ
ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเครื่องมือเทคนะครับ หรือว่ากดตัว T ก็พิมพ์ไป เราก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลากคลุม เสร็จแล้วเราก็กดที่ Essential Graphic แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเลือกฟอนต์ได้ว่าเราจะเอาฟอนต์ไหน ผมเอาฟอนต์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเป็น สีข้างในแล้วก็สีขอบนะครับ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนสีขอบเป็นสีแดง ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็ลองมาเลือกปรับกันดูก่อนได้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จ เราก็เลื่อนไปตรงกลางนะครับ แบบนี้ แล้วก็เห็นจุดตรงนี้ไหมครับ ต้องเลื่อนไปตรงกลางด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่สเกลหรือว่า position นะครับ มันจะเริ่มจากจุดตรงนี้ แล้วจะค่อยๆค่อยๆกว้างไปรอบๆนะครับ แล้วก็กดที่ Effect Control มาที่ Motion ตรง Position ครับ แล้วก็ปรับลงมาจุดที่เราต้องการ แล้วเราก็ ลากให้มันยาวเลยครับ โอเค เรามาฟังเขาพูดต่อนะครับ
เหลือคนเดียวอ่ะ สู้ๆ
เขาพูดสู้ๆ
สู้
พอสู้ๆแล้วก็กดเครื่องมือเทคนะครับ แล้วกดตัว T แล้วเราก็พิมพ์ตามที่เขาพูดเลย แบบนี้
สู้ๆ ไปยิงถั่วไป
หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ โอเค fast forward โอเค กลับมาอีกครั้ง ครับ หลังจากที่เรา ใส่ Subtitle อย่างทรมานนะครับ ถึงเวลาใส่ motion ให้มันนะครับ ก็คือทำให้มันขยับได้นั่นเอง โอเค เรามาเริ่มที่อันแรกเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น selection tool ก่อน โอเค กดที่ text อันแรกนะครับ อย่างแรก ที่แบบรูปแบบแรกที่ผมจะมาสอนก็คือ ทำให้ ตัวหนังสือมันเด้งนะครับ โอเค เริ่มจาก ไปที่ keyframe แรกนะครับ หรือว่าแบบสุดขอบอะครับ โอเค แล้วเราก็กด toggle animation ของ scale เข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับ scale ให้เป็น0เพราะว่า ตอนแรกอะเราจะให้มันแบบมันไม่มีใช่ไหมมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา โอเค ท่านผู้ชมคงจะ get แล้วนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ขยับมา แล้วก็เพิ่มสเกลนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆก็แค่ใช้แค่2 keyframe นะครับ มันจะประมาณนี้
เหลือคนเดียว
น่าจะเร็วไปแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่
เหลือคนเดียว
แบบนี้นะครับ มันก็ดูโผล่มาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ถ้าผมอยากให้มันเด้งด้วย ผมต้องทำยังไง เดี๋ยวผมเพิ่มขนาดหน่อย มันน่าจะยังเล็กไป โอเค สัก110แล้วก็ขยับเฟรมต่อมาครับ แล้วก็ลดนะครับ ให้มันเหมือนมันเด้ง ยังไงอะ มันเด้งแล้วมันหุบเลยก็เด้งขึ้นมาอีกทีครับ มันจะทำให้มันดูมีมิติมากขึ้น ตอนแรกครับ ให้มันเด้งมาขนาดใหญ่ๆ แล้วก็ลดลงไปหรือขนาดเล็ก แล้วก็ขึ้นมาอีกทีเป็นขนาดที่เราต้องการนะครับ ก็ใช้เป็น100ละกัน โอเค เรามาดูกันเลย
เหลือคนเดียวอ่ะ
จะเห็นแล้วว่ามันค่อนข้างจะ เด้ง มากขึ้นนะครับ ถามว่าเราต้องมานั่งใส่ motion ในทุกๆกรอบที่เราพิมพ์เลยหรือเปล่า ไม่นะครับ เรากดไปที่อันแรกที่เราใส่ motion แล้ว กดไปที่ motion ตรงนี้นะครับ กด Ctrl C นะครับ สิ่งที่เราทำบ่อยๆเวลาทำรายงานนะครับ
Ah, Headshot.
แล้วก็ลากคลุม ทั้งหมด เอากด Ctrl V นะครับ แบบนี้ เรามาดูกัน
ไปยิงถั่ว
ดีคอยไปดีคอย
ดีคอยไปแล้ว
เหลือแค่สามตัวเอง
ทำดีคอยไปบน
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เทคทุกอันก็จะได้รับเอฟเฟกต์ที่เราทำไปเหมือน
หยอดไงหยอด เคส
โอเค ถ้าเกิดเรามีแต่ เทคแบบนี้มันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ เราก็ดูว่า เทคอันไหนเนี่ยที่เราสามารถใส่ลูกเล่นได้ ผมเตรียมไว้ละ อันนี้นะครับ จะเป็นช็อตที่ คุณซันนี่เขา บอกว่าให้ผมยิงศัตรูนะครับ เสียงแบบนี้ ถ้ามันเด้งอย่างนี้มามันก็ยังดูธรรมดาครับ ผมว่า delete motion อันนี้ออกแบบนี้ แล้วก็ ผมจะปรับขนาดอันนี้ให้ใหญ่ขึ้น กดที่ scale แบบนี้ ผมจะทำให้ปรื๊ดเนี่ยมันเลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับ โอเค ก่อนอื่นจัดสเกลก่อน แล้วก็ ลากไปให้สุดมุมซ้ายเลยครับ พอมันหลุดจากเฟรมแล้ว เราก็กด toggle animation นะครับ หรือว่าติ๊ก key frame แรกของมันแบบนี้ แล้วก็เลื่อนไป จุดที่เราต้องการให้มันแบบ เฟรมที่เราต้องการให้ ข้อความนะครับ เลื่อนไปสุดขวามือผมจะเอาเฟรมสักเฟรมนี้แล้วกัน เราก็ เลื่อน position มาเลยครับ แบบนี้ โอเค เราไปดูคลิปกัน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ
อีกตัวอยู่ไหน อีกตัวอยู่นู่นเลยทำไง
ตรงนี้มีปรึ๊ดอีกนะครับแล้วก็ ทำแบบเดิมนะครับ Ctrl C ที่ Motion Ctrl C ไปที่ ตรงนี้ ลบ Animation เก่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl V แล้วก็ตรงนี้ เราจะ โอ้กันใช่ไหม เราก็ได้รู้เรื่อง Green screen ไปแล้วนะครับ เราก็นำมาใช้เดี๋ยวผมเปิดผิด เราก็นำมาใช้นะครับ แป๊บหนึ่ง หาก่อน โอเค ได้มาแล้ว ก็ หามันใหญ่ แล้วก็หา Ultra Key มาใส่ให้มันแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำสิ่งที่เรียกว่าที่แต้มสีมาแต้มสีเขียวแบบนี้ออก มันก็จะ Green screen ก็จะหายไปแล้ว โอเค มาดู เดี๋ยว นี่มา
เอา
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
คิดว่าเหมือนมาโล
จะประมาณนี้นะครับ ต่อไป Transition นะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า แต่เดิม Premiere Pro นะครับ มันมี Transition ให้อยู่แล้ว โดยการกดที่ Effect นะครับ แล้วก็ Video Transition มันปิดนะ กดลงมา นี่นะครับ เราก็จะเลือกได้ว่าเราจะเอา Transition แบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ผม ให้ทุกคนไปลองเองดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมาก ผมลองให้ได้ไม่หมด ก็ถ้าเกิดชอบอันไหนนะครับ ก็สมมติผมชอบอันนี้ใช่ไหม push ผมก็กดคลิกขวาแล้วก็กด set to ไอ้ set select as default transition นะครับ แล้วก็การที่นำมาใช้นะครับ เราก็กดไปที่มุมของคลิปแบบนี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ apply default transition นะครับ แบบนี้นะดู
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
คิดว่าเหมือนมาโล
default transition ของผมมันก็จะเป็นการเฟดภาพลงนะครับ <coughs> แต่ถ้าเกิดเราอยากทำ transition เองทำยังไง โอเค เดี๋ยวลองดูกัน เราก็เอาคลิปที่เราอยากเอามาต่อนะครับ เอามาติดกันแบบนี้เลย
ระวังซ้ายนะ
นี่ ได้มันแล้ว สองคลิปนี้นะครับ มันดูไม่ต่อกันเท่าไหร่ วิธีทำนะครับ กดไปที่โปรเจกต์ของเราก่อน แล้วก็ add new item กด adjustment layer นะครับ adjustment layer มันจะเป็น layer ที่ว่างเปล่านะครับ ก็คือเราเอามาใส่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่า adjustment layer เนี่ย เอามาใช้เวลาเราจะใช้ effect นะครับ ไม่งงกันเนาะ เลื่อนมาตรงกลาง ย่อก่อน การที่ทำให้ transition เรา smooth ก็คือทำให้มันเร็วๆนะครับ ดูก่อนว่าเร็วไปไหม พอได้อยู่ โอเค ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะครับ โอเค เราก็เลื่อนมาตรงกลางแบบนี้ กด adjustment layer ใส่ effect นะครับ ที่ชื่อว่า transform อันนี้นะครับ ลากมาใส่ adjustment layer เลย Transition ที่จะมาสอนเบื้องต้นก็คือ ทำให้มันซูมเข้านะครับ แล้วก็ซูมออกมาเป็นฉากใหม่นะครับ เริ่มต้นที่เฟรมแรก แล้วก็ติ๊กสเกลไปนะครับ แล้วก็ไปที่เฟรมสุดท้าย แล้วก็ติ๊กสเกลกดตรง add key frame ตรงนี้นะครับ add ไป แล้วเราก็เริ่มมาตรงกลางนะครับ ตรงกลางระหว่างรอยต่อคลิปนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ากลางจริงไหมกลางอยู่ กด add keyframe ไปแบบนี้ แล้วเราก็ เพิ่มสเกลตามที่เราต้องการเลยครับว่าเราจะให้มันซูมแค่ไหน ผมจะให้ซูมสัก 200ละกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับ shutter angle จะเป็นการทำให้แบบเวลาซูมนะครับ มันจะเบลอๆนิดนึง มันจะให้อารมณ์เหมือนความเป็นจริงมาก แบบเวลากล้องนะครับ หมุนหมุนเลนส์แล้วมันจะซูมเข้าไปมันก็จะเบลอๆนิดนึง เราก็ปรับสูงสุดไปเลย เพราะผมอยากให้เบลอมาก มันจะได้ดู smooth ครับเรามาดูกัน
ระวังซ้าย
จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะยังช้าไปอยู่ ผมต้องปรับให้มันเร็วไปเร็วกว่านี้นิดนึง ด้วยการปรับให้ไอ้3จุดนี้มันมาใกล้ๆกันแบบนี้
ระวังซ้าย
ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป้าหมายคือ 100 Subscriber นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ